สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึกจิตเมืองนนท์ประจำวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง JKN สิบแปด ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณ ทีมงานจิตเมืองนนท์โดยคุณสมจิตแว่นแก้วสอเอเมืองนนท์ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งเห่าไฟ สิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบ เจอกับนัดสิทธิ์แจ็คมวยไทยที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ คู่ที่สองกล้าศึกสสมาคม เจอกับ เพชรปรีชาสอการไฟฟ้าที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ คู่ที่สามคู่รองจอมเดชไซรัตยิม เจอกับรณชัยกวุฒิชัยที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้ กำปั้นทองชห้าพยัคฆ์เจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากันครับ ครับก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ ศึกจิตเมืองนนท์ทั้งสี่คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง เห่าไฟสิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบ เจอกับนัดสิทธิ์แจ็คมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ มาดูที่มุมแดงครับเห่าไฟสิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบอายุ ยี่สิบสอง จากลำพูน ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมชกมา หกสิบ กว่าครั้งซ้อมที่ หงทองมวยไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมเตะหนักต่อยแรงบูดุดัน ฟอร์มสดครับห้าไฟหลังชนะสี่แพ้หนึ่ง สามครั้งหลังนี่ยังไม่แพ้ใครครับก็มีชนะน็อกยกสาม เจ็ดเดือน เพชรกระสังที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยกสองเหลี่ยมเพชรลูกเจ้าพ่อปืนใหญ่ที่ศึกจิตเมืองนนท์ ล่าสุดก็ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนเหลี่ยมเพชรลูกเจ้าพ่อ ปืนใหญ่ที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนัด สิทธิ์แจ็คมวยไทย อายุ สิบหก จากบุรีรัมย์ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบ กิโลกรัมชกมาหก ขออภัยครับชกมา แปดสิบ กว่าครั้งนะครับซ้อมที่สิทธิ์แจ็คมวยไทยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวา เหลี่ยมเชิงดีตั้งรับได้เดินเป็นนะครับประเภทอาวุธหลากหลายปลายมั่นคงห้าไฟหลังนี่ชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีชนะน็อกยกสี่พยัคฆ์สำโรงตุลาหนึ่งเก้า ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรแพ้คะแนนสิงห์สำโรง สิทธิ์นายกอนงที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดแพ้คะแนนโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมที่ศึกจิตเมืองนนท์ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้เฮาไฟสิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบหรือว่าเฮาไฟอกิจเจริญชัยอายุ ยี่สิบสอง เป็นรุ่นพี่ หก ปี เป็นมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรง ส่วนน้ำเงินนัดสิทธิ์แจ็คมวยไทยรุ่นน้องกระดูกเมืองกรุงดีกว่าครับได้สูงได้ลอยนิดๆน้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโลครับ ต้นๆนี่นัดเหลี่ยมเชิงกระดูกดีนะครับน่าจะทำได้ดีก่อนนะครับแต่ปลายๆผมมองว่าเห่าไฟจะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะหนักต่อยแรงโดนต่อโดนคุณทีผมทีนี่หนักแรงกว่าครับ ครับผมให้แดงครับเห่าไฟสิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองเลยครับกล้าศึกสสมาคมเจอกับเพชรปรีชาสอการไฟฟ้าที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ มาดูที่มุมแดงครับกล้าศึกสสมาคมอายุ สิบแปด จากนครสวรรค์ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม ชกมาหกสิบกว่าครั้งนะครับ ซ้อมที่อภิชาติมวยไทยยิมจังหวัดสิงห์บุรีครับตัวนี้เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟันตีมีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนทันเทพสจิตประเสริฐที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะน็อกยกสองเอไรยาวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดก็เอาชนะคะแนนพลังทรัพย์ลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรอง ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ส่วนมุมน้ำเงินเพชรปรีชาสอการไฟฟ้าครับอายุ สิบเก้า จากเขมราชอุบลราชธานีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมก็ชกมาหกสิบกว่าครั้ง ซ้อมที่ลูกบุญมีจังหวัดบุรีรัมย์ครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางได้เดินเป็น แข็งแกร่งแข็งแรงครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกก่อน แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงครับห้าไฟหลังชนะหนึ่งแพ้สี่ สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกที่ศึกแฟร์แท็กไฟ แพ้คะแนนก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ที่ แอล ดับเบิลยู เอส ลุมพินี ล่าสุดก็แพ้คะแนนกับตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ช่องเจ็ดสี เมื่อ ยี่สิบหก มกราคมปี หกแปด ที่ผ่านมาก็พักไปประมาณ สาม เดือนครึ่ง รูปเกมที่น่าจะเป็นครับกาศึกสสมาคมอายุ สิบแปด เป็นรุ่นน้อง หนึ่ง ปี กระดูกมวยนี่ใกล้เคียงกันนะครับ ได้สูงได้ลอยนิดๆ ส่วนน้ำหนักปล่อยๆมากกว่า สอง โลครับสำหรับกล้าศึก ส่วนมุมน้ำเงินเพชรปรีชาส.การไฟฟ้านะครับ หรือว่า ปวนปวนอีสานส.การไฟฟ้าปวนอีสานเดชเพชรสีทองนะครับ ครับเป็นลูกศิษย์ของ เสี่ยชาญการส.การไฟฟ้าที่เขมราชอุบลราชธานีครับ ประเภทหนักแรงต้นๆนี้เตะขาต่อยหมัดมีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนนะครับ แต่ว่าไปปลายผมมองว่ากล้าศึกสมาคมสสมาคมครับ ถ้าต้นๆไม่ล่วงไม่หล่นนะครับ ไปปลายจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าปั๊มรัดฟัดตีเบียดแซงเอาชนะเพชรปรีชาได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงครับ กล้าศึกสสมาคมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ สอง ดาว คู่ขี้สูสีครับ ไปกันต่อคู่ที่สามครับ จอมเดชไซรัสยิม เจอกับรณชัยกอวุฒิชัย ที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ มาดูที่มุมแดงครับ จอมเดชไซรัสยิม อายุ ยี่สิบเจ็ด จากสุราษฎร์ธานี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสาม กิโลกรัม ก็ชกมาร้อยกว่าครั้ง ซ้อมที่ไซรัสยิม เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาอาวุธหนักแรงทุกลูก กลับมาภาคใหม่นี่ฟอร์มสดมาเลยครับ ห้าไฟหลังนี่ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนมัจจุราชปพงสว่างที่ศึกมวยมันวันศุกร์ ชนะน็อกยกสอง สิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรีที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยกสามโกโก้แลนด์ศิษย์หลวงพี่เอ่อขออภัยครับ ศิษย์หลวงพ่อพริ้งนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่ชกทำด้านมุมน้ำเงินรณชัยกวุฒิชัย อายุ ยี่สิบสาม จากศรีสะเกษส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสี่ กิโลกรัม ก็ชกมา เจ็ดสิบ กว่าครั้ง ซ้อมที่ปอพินภัทรครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกม ตั้งรับจับทางเราโต้เราบวกครับ ฟอร์มการชกก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงขาลงครับ ห้าไฟหลังชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่ง สามครั้งหลังมีเสมอกับเพชรศิลาจิตเมืองนนท์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยกสองจันนาชอรัตนชัยที่ศึก จิตเมืองนนท์ ล่าสุดแพ้คะแนนเสือสยามแก้วสำริดที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงจอมเดชไซรัสยิม จอมเดชจิตเมืองนนท์ อายุ ยี่สิบเจ็ด เป็นรุ่นพี่ สี่ ปีครับ กระดูกดีกว่านะครับ เตะหนักต่อยแรง น้ำเงินรณชัยกวุฒิชัยรณชัยวินอุบลนะครับรุ่นน้องได้สูงได้ลอยน้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโลครับกระดูกมวยเป็นรองนะครับ สำหรับตัวผมมองว่าจอมเดชไซรัสยิมครับจะอาศัยกระดูกมวยอาวุธที่หนักแรงกว่าเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัด ปั๊มรัดฟัดตีนะครับ โดนต่อโดนคุณทีผมทีนี่ถ้าทรหดดีกว่าครับจะเบียดเอาชนะรณชัยกวุฒิชัยได้ท้ายๆหรืออาจจะไม่ครบยกก็มีโอกาสไม่น้อยครับ ผมให้แดงจอมเดชไซรัสยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ มาถึงคู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้ครับกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์เจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ กำปั้นทองชห้าพยัคฆ์อายุสิบเก้าจากศรีสะเกษส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมชกมาเก้าสิบกว่าครั้งซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเบอร์หนึ่งสอสละชีพที่ศึกรวมพลคนคลองเคียนจังหวัดอุทัย แพ้คะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเอาชนะคะแนนบุญชัยสบุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ อายุยี่สิบหกจากกาฬสินธุ์ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมชกมาร้อยกว่าครั้งซ้อมที่จิตเมืองนนท์ ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีชนะคะแนนจิ๊กซอซิดไทยแลนด์ที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็มาย้ำแค้นเอาชนะจิ๊กซออีกครั้งหนึ่งที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องที่ช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่เก้ามีนาคมปีหกแปดที่ผ่านมาครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้แดงกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์อายุสิบเก้าเป็นรุ่นน้องถึงเจ็ดปีนะครับเป็นมวยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้าน วันนี้ถือว่าเป็นทีมเยือนครับมาจากทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับส่งเข้าประกวด ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับรุ่นพี่เจ้าถิ่นเจ้าบ้านได้ลอยนิดๆน้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโลครับกระดูกดีกว่านะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายฝีมือเจอฝีมือ ทรงมวยคล้ายๆกันนะครับ ครับรูปเกมก็น่าจะคู่ขี้สูสีครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินเหนือธรณีจิตเมืองนนท์จะอาศัยสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า เบียดเอาชนะกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ได้ท้ายๆแบบคู่ขี้สูสีครับ ผมให้น้ำเงินเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกจิตเมืองนนท์ทั้งสี่คู่ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอการแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบ ศึกจิตเมืองนนท์ประจำเสาร์นี้ครับคู่ที่หนึ่งผมให้แดงครับเห่าไฟสิทธิ์ผู้กำกับจอมสืบเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว สดซ้ายผ่านตลอด คู่ที่สองก็ให้แดงครับกล้าศึกสสมาคมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สามก็ให้แดงครับจอมเดชไซรัสยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว หนักแรงเร็วสายต่ำทำงานครับ คู่ที่สี่ให้น้ำเงินครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว เชียร์เจ้าบ้านมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ